สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ปุ๋ยอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเซลล์ปุ๋ยนะคะ จะมานำเสนอนะคะในเกรดรุ่นเจ้ารีโวนะคะ กระบะนะคะเป็น Smart Cab นะคะ กระบะรุ่นนี้ของเรานะคะจะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวราคานะคะอยู่ที่ 672,000 นะคะ เป็นตัว Entry Auto นะคะ แต่ราคามาตรฐานนะคะ สีดำสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเทาดำนะคะ ราคาอยู่ที่ 679,000 นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ Halogen Multi Reflector นะคะ พร้อมกระจังหน้านะคะ ยังคงความดุดันสปอร์ตไว้เหมือนเดิมนะคะ สวยสปอร์ตนะคะ เกรดรุ่นนี้นะคะจะเหมาะกับพ่อค้าและก็ วัยรุ่นหรือว่าได้ทุกวัยเลยนะคะ ซื้อใช้แล้วคุ้มจริงๆเลยนะคะ ในส่วนของล้ออลอยนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะยังคงสปอร์ตเหมือนเดิมนะคะ สีดำนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็ของเรานะคะ น้ำมันตัวนี้ถังใหญ่มากเลยนะคะ 80 ลิตรนะคะ ดีเซลนะคะของเราจะรองรับดีเซล B20 นะคะ พิเศษสุดนะคะ ดีเซลพรีเมียมดีเซล B7 แล้วก็ดีขึ้นมาอีกนะคะ จะเป็นดีเซล B20 นะคะ รองรับซึ่งค่ายอื่นอาจจะยังไม่มีเหมือนเรานะคะ ถือว่าคุ้มค่าและก็ประหยัดสุดๆเลยนะคะ ค่ะ เซลล์ปุ๋ยนะคะจะพาดูรอบๆคันนะคะว่าในเกรดรุ่นนี้นะคะ มีรูปร่างลักษณะนะคะ สวยสปอร์ตขนาดไหนนะคะ ตามมาเลยนะคะ ไป กด stop โอเคกด ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เราดูรอบๆคันไปแล้วนะคะ ค่ะ เซลล์ปุ๋ยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ฝากนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ รถโตโยต้านะคะ ติดต่อเซลล์ปุ๋ยได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0835673222 นะคะ หรือแวะเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่โตโยต้าเบสสาขาพังโคนนะคะ คลิปหน้านะคะ เจอกันอีกทีนะคะ ว่าเซลล์ปุ๋ยจะแนะนำภายในรถของเจ้ารุ่นนี้นะคะ